iPad Pro สิบสองจุดเก้า นะครับ เป็นรุ่นใหม่เลยนะครับ ตัวใหญ่เลยนะครับ มาในอาการทัชสกรีนไม่ได้นะครับ ทั้งจอนะครับ อาการลักษณะนี้เป็นที่อะไรนะครับ หลักๆเป็นที่ตัวเมนบอร์ดนะครับ อ่ะ ทัชไม่ได้นะครับ จอยังมีภาพอะไรปกติ เดี๋ยวเรามาซ่อมกันเลยครับ
ขั้นตอนแรกช่างจะทำการแกะหน้าจอออกก่อนเลยนะครับ ต้องระวังในการแกะมากๆ เพราะว่ารุ่นนี้หน้าจอใหญ่และแกะยากมาก ต้องให้ช่างผู้ชำนาญแกะนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือวัดหาจุดเสียนะครับ จะใช้มิเตอร์นะครับ วัดหาจุดเสีย อันนี้นะครับคือจุดเสียของ iPad ตัวนี้ เป็นตัว capacitor นะครับวงในวงจรทัชสกรีนนะที่ลัดวงจรนะครับ ต้องทำการแก้ไขเปลี่ยนใหม่ ถึงจะกลับมาทัชสกรีนได้นะ พอแก้ไขเสร็จช่างก็จะประกอบตัวเครื่องใส่น็อตใส่ซิงค์ให้ครบเหมือนเดิมทุกจุดเลยนะครับ งานออกมาเนี้ยบแน่นอนเหมือนไม่เคยซ่อมเลยครับ ติดกาวให้เรียบร้อยนะครับ ติดกาวรอบเครื่องเสร็จก็ทำการประกบตัวหน้าจอลงไปกับเครื่องนะครับผม แล้วก็ทำความสะอาดคราบกาวนะครับ test การใช้งานว่าสัมผัสได้แล้วนี่ครับผมสัมผัสได้ทุกจุดแน่นอน แล้วที่สำคัญมีประกันงานซ่อมให้ด้วยครับ สนใจซ่อมติดต่อสอบถามทาง inbox ได้เลยครับ